สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อังเปาจะมาบอกสูตรพอกหน้าให้คุณพ่อกันนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรธรรมชาติ อังเปาเห็นแล้วพ่อชอบไปเตะบอลแล้วหน้าดำปี๋เลยค่ะ ก็เลยว่าจะมาให้พ่อทาพอกหน้านี้ เดี๋ยวอังเปาขอหาข้อมูลใน YouTube ก่อนนะคะ
A few moments later.
โอ้ทุกคนสูตรนี้หาทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวอังเปาจะไปซื้ออุปกรณ์ทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้เลยนะคะ มีนม มีว่านหางจระเข้ มีมะขามเปียก มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีน้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ไปซื้อกันเลยค่ะ มาที่นี่นะคะ ซี เจ จะมีของเยอะอยู่ ทุกคนพวกเราเจอว่านหางจระเข้แล้ว อยู่สูงจังน้ำมันมะพร้าวหาตั้งนาน จะไปหาน้ำผึ้งต่อค่ะ ทุกคนเจอน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครบแล้วทุกคนเราจะไปซื้อมะขามเปียกกัน เจอแล้วทุกคน ทุกคนเราได้ของครบทุกอย่างแล้ว กลับบ้านกัน ทุกคนคะ ตอนนี้อังเปาก็ซื้อวัตถุดิบมาเสร็จแล้วนะคะ อย่างแรก นมจืด อย่างที่สอง น้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ อย่างที่สาม น้ำผึ้ง อย่างที่สี่ว่านหางจระเข้ อย่างที่ห้ามะขามเปียกค่ะเดี๋ยวอังเปาขอดูวิธีทำใน YouTube ก่อนนะคะ
ตวงไปอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็เอามาขยำกับมะขามเปียกค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ
พอคุยสิบห้านาที อย่างแรกนะคะ ก็ให้ใช้มะขามเปียกกับนมอุ่นหนึ่งหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เราจะผสมกันเลยนะคะ ก็ให้ขยำให้เข้ากันนะคะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะยังไม่ได้แกะหนึ่งช้อนโต๊ะอืมใส่แล้วเห็นแล้วอยากกินเลย <laughs> ว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนโต๊ะตักเต็มเต็มหนึ่งช้อน ผสมให้เข้ากันเลย อุ้ยมันเริ่มเป็นแล้ว ทุกคนมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ
ดมทำไมอะ
หอมนะ เหมือนเป็นแป้งทำคุกกี้
เราก็จะเอามาลงที่หน้าของเรานั่นเองค่ะ
ทุกคนตอนนี้อั่งเปาก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่
โอ้โห
และนี่นะคะ คุณพ่อของอั่งเปาเอง ที่จะมา
จะดีหรือเปล่าเนี่ยฮะจะปลอดภัยหรือเปล่า
ดูคลิปมาแล้ว
เหรอ
ต้องปลอดภัยสิ
อืม
นี่เป็นสูตรธรรมชาติ
เปล่าทาให้พ่อแล้วกันงั้น
เออะไรนะ
อืม <laughs>
เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
มันหอมอ่ะ มันน่ากินมากกว่ามั้งเนี่ย
<laughs> หันไป <laughs> รู้สึกไง
เหมือนของกินอ่ะ
<laughs>
อืมพ่อใช้มือเลยแล้วกัน
อืม
ช้า ช้าไงเธออะ
<laughs>
หอมน้ำมันมะพร้าว แล้วทำไงต่ออ่ะ
แล้วก็รอไป สามถึงห้า นาทีแล้วค่อยเช็ดออก แล้วก็ทาอีกอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว
แช่เอาไว้ สิบห้า นาที แล้วก็ ถูๆนิดนึง แล้วก็ล้างออกแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
น่าใส่อั่งเปา
บอกว่าน่าจะดูเด็กขึ้น เดี๋ยวเราจะให้แม่ลองทาบ้างนะคะ
อ่ะหนูเริ่มต้นตรงไหนกัน อ่ะโอเค แล้วก็มาฝั่งนี้
หันฝั่งนี้หน่อย ดูหน้าตัวเอง ทำไมพ่อเริ่มหายแล้วอ่ะ อันนี้จับเวลาของพ่ออยู่ เอาสามนาทีแล้ว เฮ้
ห้านาทีไม่ใช่เหรอ
Let's go!
เราจะมาสัมภาษณ์พ่อกันนะคะ ว่าพ่อครั้งแรกเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะพ่อครั้งแรก
ก็รู้สึกหน้านุ่มขึ้นนะ แต่ว่าต้องอะไรเงี้ยต้องอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
พ่ออีกครั้งใช่
โอเคทำให้พ่อเลยนะ
อืมเฮ้
นะ
อันนี้ของแม่หนึ่งนาทีละ
อืม อืม
พ่อจิ้มเลยก็ได้ จิ้มแล้วก็ทาหน้าเองเลย
ใช้มือเลยนะ
อืม แล้วก็รอไปเลยสิบห้านาที ก็ถูแค่นั้น เอามาเยอะๆ
นี่ไง นี่ก็เหมือนเยอะแล้วนะ
พ่อถูไง จริงๆเขาให้พ่อเอาไว้
ทั่วยัง ทั่วยังแล้วก็
บนหน้าผากอีกตรงนี้
เนี่ยนะ สูตรของอั่งเปา
แล้วก็รอไปสิบห้านาที
โอเคให้แม่เธอมามั้ง อืม จับเวลายังเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ จับเวลา
สองอ่ะแม่ อันนี้แม่รอทาทารอบที่สอง
กลิ่นมันหอม หอม
หาทา
ขนม
แม่
ไม่มันเป็นสมุนไพรทานันอาทิตย์ละครั้งก็ได้
ตอนนี้นะคะพ่อกับแม่ของอั่งเปาก็ไปล้างหน้ากันเสร็จแล้ว ก็ต้องขอจบคอนเทนต์นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของอั่งเปาด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะอั่งเปาก็จะเก็บเอาไว้ใช้วันหน้าต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ